สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนทำโดนัทเนยน้ำตาลนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมแม่หน่อยจะแปะไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขั้นแรกใส่ของแห้งลงไปก่อนนะคะ แม่หน่อยจะใส่แป้ง น้ำตาลทรายขาว ยีสต์ ผงฟู เกลือ จากนั้นเอาไปตีค่ะ ขั้นแรกตีส่วนผสมของแห้งแค่พอเข้ากันค่ะ จากนั้นทยอยใส่ของเหลวลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ จะปิดเครื่องก่อนก็ได้นะคะ หรือใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะ ตีไปเรื่อยๆประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ตีไปได้ไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ แม่หน่อยก็จะมานวดมือเอง เพราะว่าสงสารเครื่องนะคะ เพราะว่าปกติแม่หน่อยใช้เครื่องใหญ่นวด ไม่เวลาใส่ถุงมือมัน มันไม่ถนัดนะคะ มันจะติด เดี๋ยวแม่หน่อยจะไปล้างมือให้สะอาดแล้วก็นวดมือแทนนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะนวดมือนะคะ เพราะว่าเครื่องน่าจะไม่ไหวนะคะ นวดไปนวดมาแม่หน่อยปวดแขนนะคะ ก็เลยลองเอามาใส่เครื่องใหญ่ เครื่องตีใหญ่ดูนะคะ สรุปว่าตีได้นะคะ โอ้ยน่าจะตีตั้งแต่ทีแรกเนาะ นึกว่ามันจะตีไม่ได้ ตอนนี้แม่หน่อยก็นวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาตัดแป้งกันค่ะ ใช้เนยหรือน้ำมันทาเคลือบผิวนะคะ ป้องกันผิวขนมปังแห้งค่ะ ใครจะโรยแป้งก็โรยได้นะคะ แต่แม่หน่อยไม่ชอบโรยแป้งนะคะ เพราะว่าเวลาแม่หน่อยโรยแป้งมันจะทำให้ขนมปังมันแข็งขึ้นไปอีกค่ะแม่หน่อยจะตัดแป้งอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ แบ่งแป้งได้ทั้งหมด สิบหก ก้อนนะคะ จากนั้นก็นำมาคลึงกลมค่ะ เมื่อพักไปได้สักครู่นะคะ แม่หน่อยก็จะทาเนยที่ถาดเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็มาขึ้นรูปโดนัทนะคะ ใช้นิ้วมือเจาะลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง จากนั้นเราก็วางใส่ถาดนะคะ พอขึ้นรูปเสร็จก็พักขนมปังให้ขนมปังขึ้นฟูเป็นสองเท่าค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่สภาพอากาศค่ะ เมื่อโดนัทขึ้นเป็นสองเท่าก็นำไปทอดด้วย ไฟอ่อนหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ถ้าน้ำมันเริ่มร้อนแบบนี้ก็ สามารถเอา โดนัทของเราลงได้ค่ะ ลงทอดได้ค่ะ คว่ำหน้าลงนะคะ พอทอดเสร็จนะคะ ก็นำ โดนัทมาคลุกน้ำตาลนะคะ คลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะให้ดูเนื้อข้างในนะคะ เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ